มัดส้มเข่าครับมัดส้มเข่า เขาเกี่ยวหมดแล้วนะไอ้ของท่านได้เกี่ยวอยู่โอ้ย สุกบุพร้อมกันครับผม หน้าไกลๆเขาเกี่ยวหมด ต้นกล้วยปลูกไว้พอได้กิน กำลังปลูกปีนี้ละ หล่มแซว ดูข้าวมาดูข้าวนะจ๊ะ อืม โอ้ แข็งเลย โอ้